ให้ถึงสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ
บอสครับ ผมว่าจะเบิกเงินจักแสนครับผม ไปใช้หนี้ค่านาครับ
เบิกเงินจักแสนนะ สิไปเล่นบั้งไฟ เบิกแสนเดียวคงไม่มีปัญหาใช่ไหม
แบบนี้นะครับ เขาจึงว่าคอนเทนต์ฮาๆ เนาะพี่น้อง หนุ่มโจกลับมาแล้วพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับ กลับมาเฮ็ดคลิปฮาๆ คลิปคุณภาพให้ FC ได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ แล้วค่อยมาพูดมาคุยกันเนาะว่า สิ่งที่เราเห็นกับคลิปนี้แตกต่างกับคลิปอื่นๆ เป็นจังไดครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับ
ด้วยอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สัตว์ปีกทั้งหลาย ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ให้ถอนรักโลภโกรธหลงออก แล้วก็ปล่อยวางนะ ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด ให้ถึงสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ
บอสครับ ผมว่าจะเบิกเงินจักแสนครับผม ไปใช้หนี้ค่านาครับ
ท่านไม่อนุญาต
บอสครับ บอสครับ เบิกเงินจัก 200,000 นะครับ สิไปซ่อมไฟ เมื่อคืนนี่ไฟถืกฝน
ท่านไม่อนุญาต มาทำเหมือนเป็นเล่นๆ เหมือนเบิกเล่นๆ เบิกเล่นก็ได้เล่นๆ มันเยอะไป ท่านก็เลยไม่อนุญาต
ดวงแม่มันก็คือจักดวง เป็นแต่ได้ก็บ่ได้ ขึ้นก็ดี ลงก็ดี ขึ้นไปแล้วก็บ่นอน ฟ้าวลงมาย้านฟ้า เบิกเงินจักแสนนะ สิไปเล่นบั้งไฟ เบิกแสนเดียวคงไม่มีปัญหาใช่ไหม
ท่านไม่อนุญาต ให้ไปก็ไม่มีประโยชน์ หาเล่นบั้งไฟ ท่านไม่เชื่อ ไม่ศรัทธา ท่านก็เลยไม่ให้ เฒ่าไม่อยู่สมเฒ่า เฒ่าแล้วควรไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน ท่านไม่อนุญาต
บอสครับ ผมเอาเงินมาให้ครับ เงินเจ้าภาพเมื่อคืนนี้ครับ
มันต้องแบบนี้ โลกจะได้น่าอยู่ โลกจะได้สดใส ความเจริญจงบังเกิดแก่พวกเจ้า สาธุ
เป็นจั่งใดนะครับ ได้เบิ่งกันแล้วคลิปเบื้องต้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมต้องขออนุญาตทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้นำคลิปของเพิ่นมานะครับ พี่น้องครับ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีความรู้สึกจั่งใดลองแสดงความคิดเห็นนะครับ มาพูดมาคุยกันเบิ่งนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าคลิปฮา คลิปคุณภาพแบบเดิมคือเก่ากลับมาแล้วพี่น้องครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ หนุ่มโจบ่ได้เฮ็ดคลิปสไตล์นี้เกือบปีก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ตั้งแต่เฮ็ดคอนเทนต์อุ๋งอิ๋งเข้ามาตอนนั้นพี่น้อง ยังบ่เห็นคลิปสนุกๆ คลิปตลกๆ แบบนี้อีกเลยนะครับ ซึ่งหลังๆ มาหนุ่มโจเริ่มมาเฮ็ดคลิปเอง โดยประมาณ 1 เดือนเนาะ หลังจากนั้นมาก็ปรับปรุงคุณภาพมาเรื่อยๆ ใส่เอฟเฟกต์เข้ามานะครับ คลิปนี้นะครับ ตั้งแต่เบิ่งมาเดือนหนึ่งเต็มๆ ผมถือว่าเป็นคลิปสุดยอดเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบคุณภาพสุดๆ พี่น้องครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดแน่ คิดคือผมบ่ครับพี่น้องครับ